ทำความรู้จัก Plastwood วัสดุทดแทนไม้ Plastwood คือวัสดุทดแทนไม้ที่ผลิตจากพลาสติกประเภท พี วี ซี มีคุณสมบัติทนทาน และสามารถนำไปใช้งานทดแทนไม้ได้ รูปแบบการผลิต Plastwood ขึ้นรูปด้วยกรรมวิธีการรีด กดทับด้วยลูกกลิ้ง และหล่อแผ่นให้แข็งตัวอย่างรวดเร็วด้วยน้ำหรืออากาศ ทำให้ได้แผ่นที่มีผิวหน้าแข็งเป็นพิเศษทั้งสองด้าน โดยคุณสมบัติเด่นของ Plastwood คือ หนึ่ง กันน้ำและทนความชื้นสูง Plastwood ไม่ดูดซึมน้ำ จึงเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในพื้นที่ที่เปียกชื้น เช่นห้องน้ำและห้องครัว หรือในสภาพอากาศที่มีความชื้นสูง สอง ทนต่อแมลงและปลวก ด้วยวัสดุ พี วี ซี ที่ใช้ในการทำ Plastwood ไม่มีส่วนประกอบที่แมลงหรือปลวกสามารถกัดกินได้ จึงทำให้ใช้งานได้ยาวนานกว่าไม้ธรรมชาติ สาม ทนทานต่อสภาพอากาศ เนื่องจากทำจาก พี วี ซี จึงทนต่อแสงแดดและอุณหภูมิสูง ไม่เสื่อมสภาพง่าย เมื่อใช้งานภายนอกอาคาร สี่ ไม่บิดงอหรือแตกหักง่าย เพราะ Plastwood ทนทานจากการขยายและหดตัวตามอุณหภูมิมากกว่าไม้ธรรมชาติ จึงมีความคงทนกว่าเมื่อใช้เป็นส่วนประกอบในงานโครงสร้างต่างๆ ห้า น้ำหนักเบาและติดตั้งง่าย Plastwood ผลิตจากวัสดุประเภท พี วี ซี ทำให้มีน้ำหนักที่เบา ขนย้ายสะดวกกว่าไม้ธรรมชาติ ดังนั้นจึงทำให้ Plastwood ถูกนำมาใช้ในงานทั้งภายในและภายนอก เช่นการทำเฟอร์นิเจอร์ ชั้นวางของ งานตกแต่งภายใน งาน built-in ต่างๆ หรือใช้ในงานตกแต่งภายนอก เช่นแผงระแนง กำแพงหรือรั้ว รวมถึงการใช้ในอุตสาหกรรมโฆษณา เช่นป้ายโฆษณา จะเห็นได้ว่า Plastwood มีข้อดีมากมาย แต่ก็จะมีข้อเสียในด้านของราคาที่สูงกว่าไม้ธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม Plastwood เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการวัสดุทดแทนไม้ ที่มีความคงทนและเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่หลากหลาย หากสนใจเฟอร์นิเจอร์ เรามีบริการช่วยค้นหาสินค้าและร้านค้าผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน พร้อมเปรียบเทียบราคา สเปคสินค้า ไปจนถึงบริการช่วยติดตั้ง และการดูแลหลังการขาย ความพอใจของคุณคือความสำคัญของเรา มั่นใจคุณภาพ ตรงความต้องการ ควบคุมต้นทุนได้ The Balcony Home and Living ครบทุกขั้นตอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์